รีวิวหนองคายพาทัวร์ให้ครบรสชาติร้านอาหารประจำถิ่นลองชิมสักหน่อย
ร้านคาวหวานจานเปรี้ยว ขึ้นชื่อเรื่องขนมถั่วแปบปากหม้อที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ แป้งถั่วแปบนุ่มไม่เหนียวกัดง่ายละมุนลิ้นละลายในปาก วิธีการทำมีความคล้ายขนมปากหม้อญวน แต่มีความพิเศษในรสชาติที่หอม มันและกลมกล่อมเป็นเอกลักษณ์ เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบขนมไทยดั้งเดิม ร้านนี้ได้รับสืบทอดการทำจากคุณยาย เลยได้ติดรสชาติขนมไทยแบบดั้งเดิมมาถึงปัจจุบัน นอกจากขนมถั่วแปบปากหม้อแล้ว ทางร้านยังรับทำอาหารและขนมสำหรับอาหารเบรกงานพิธี งานอีเวนต์ต่างๆ ด้วย เมนูต่างๆ ที่ทำขึ้นเน้นความพิถีพิถันและความสดใหม่ พิกัดหน้าดอนแดง ซอยหนึ่ง ถนนมีชัยเวลา เปิดปิด เจ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา หยุดทุกวันเสาร์อาทิตย์ และวันนักขัตฤกษ์ สั่งจองได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สาม หก สี่ หนึ่ง หก หก สอง ถ้าคุณอยากสัมผัสความอร่อยของขนมไทยที่มีเอกลักษณ์ อย่าลืมแวะมาที่ร้านคาวหวานจานเปรี้ยว หมูยอแม่ถ้วน เราใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความอร่อยที่สุด มาลองชิมแล้วคุณจะตกหลุมรักกับรสชาติ เป็นของฝากที่ประทับใจผู้รัก ส่งตรงทั่วประเทศ ทริปดีๆ กับกานตนาทัวร์ ความทรงจำที่ยากจะลืม พาคุณสู่โลกใหม่ของการท่องเที่ยว ร่วมสนุกสุดพิเศษที่ไม่เหมือนใคร สัมผัสรสชาติกาแฟเวียดนามต้นตำรับ ท่ามกลางบรรยากาศริมโขง แค่ครั้งเดียวก็หลงรัก ร้านกาแฟเวียด แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้านะคะ